สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องที่จะอยากแชร์นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วย แล้วก็อยากจะแบ่งปันตรงนี้นะครับ ในกับปัญหาที่เกิดขึ้น ก็เลยอยากจะเอาปัญหานี้นะครับ ออกมาแชร์เพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าถ้าเจอปัญหานี้นะครับ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เราจะได้กระโดดข้ามเรื่องตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าคนที่อาจจะเริ่มก่อนนะครับ แล้วเขาไปเจอปัญหาก่อนเนี่ยเขาก็กว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะเพราะอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเลย แต่คราวนี้นะครับไอ้ปัญหาตรงนี้แหละเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนได้เห็นว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อนบางคนนะครับ ได้มาเจอแบบนี้ปุ๊บเราจะได้รู้ว่า step ในการที่เราจะข้ามปัญหาตรงนี้ออกไปเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับนั่นก็คือการทำ Rich Menu นั่นเอง ปัญหาหนึ่งเลยนะครับ ที่เรียกว่าปัญหา อาจจะฟังดูว่ามันไม่น่าที่จะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในความละเอียดอ่อนของมันข้างในเนี่ยมันยากมากนะครับ ก็คือการทำกราฟิกนั่นเอง ปัญหาหนึ่งเลยที่บอกว่าให้ใครถ้าคนเก่งกราฟิกอยู่แล้วคงจะไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าสำหรับคนที่มือใหม่ ก็เข้ามากระโดดในการทำหรือว่ามีการสร้างไอเดียอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นไอเดียเฉพาะที่เป็นความชอบของเราก็ได้นะครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาชอบหรือเปล่า นั่นก็คืองานศิลปะนั่นแหละ ถ้าใครบอกว่าอันนี้เราทำออกมาสวยอันนี้ออกไม่สวยนะ อย่าไปสนใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำขึ้นมาก็คือ เราทำออกมาแล้วนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยมันตรงโจทย์ที่เราทำหรือเปล่า ส่วนความสวยงามเนี่ยอย่าเพิ่งไปไปกังวลในเรื่องนั้น เพราะว่า งานศิลปะนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่แค่พอใจถูกใจเท่านั้นเองนะครับ อย่าไม่ไม่มีไม่มีระดับว่า อันนี้มันสวย อันนี้มันไม่สวย มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าไอ้มันอยู่ที่เออภาพแบบนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ในเกรดนั้นเกรดนี้อะไรเงี้ย อันนี้ถ้าใครมาติเราอย่างนี้นะครับ ก็ปล่อยข้ามไปเลยนะครับ ปล่อยผ่านคนพวกนั้นไปเลย เพราะมันมันเป็นเหมือนอารมณ์ที่แบบบั่นทอนจิตใจเราไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะให้รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เรานะครับ ให้เราตั้งโฟตั้งงานสิ่งที่เราต้องการไว้ก่อน แล้วก็ดูว่าเราอยากจะทำอะไร เอาแค่ตัวอย่างผมก่อนนะ แค่นี้ที่เห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ย ถามว่าในความรู้สึกสวยไหมนะครับในความรู้สึกผมเองนะ ผมคิดว่ามันยังไม่สวยนะ มันยังรู้สึกว่ามันยังแบบอิเล็กเคขะไปนิดนึงนะ เพราะมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีความเป็นแบบ เป็นอะไรที่มันดูง่ายๆเรียบๆหรือว่าเอาที่มันเข้าถึงหรือว่าวางได้ในทุกยุคทุกสมัยอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะ แต่ปัญหาหนึ่งในนี้เลยนะครับ ปัญหาที่เราเห็นเนี่ยก็คือ การทำกราฟิกที่เป็นงานศิลปะเสร็จแล้ว งานศิลปะตรงนี้นะครับ ที่เราจะทำให้มันออกมาตามเครื่องมือหรือวัตถุประสงค์ของระบบในการที่จะทำงาน นั่นก็คือความกว้างความสูงของมัน ปัญหาหนึ่งเลย ผมเชื่อได้ว่าคนที่เป็นมือใหม่นะครับ จะต้องเจอปัญหานี้ว่าเฮ้ยไอ้ Rich Menu เนี่ยความกว้างความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยเฉลี่ยนะครับที่อาจจะมือใหม่เลยอาจจะไม่รู้ ฉันก็ดีไซน์ของฉันไป แต่พอเอามาใช้งานจริง อ้าวขนาดไม่ได้ ปริมาณตัวไฟล์ของตัวภาพก็ดันล้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนนะครับที่เริ่มเข้ามาเขาจะคิดว่าการทำภาพเนี่ยก็จะไปนึกถึง Photoshop ในการที่จะเอามาแต่งภาพ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ ผมอะเคยอิงในปัญหานั้นมาก่อนตั้งแต่สมัยก่อนนะที่เริ่มทำนะคราวนี้ผมว่าด้วยความที่เรายืนพื้นพื้นฐานความขี้เกียจนะครับ ก็คือผมอยากจะทำงาน art เนี่ยตัว art เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ โดยผ่านมือถือแล้วก็ค่อยๆทำไม่ต้องแบบบรรจงสร้างหรือว่าจะมา เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องมารีบให้ในแบบสมมติว่าเรามีคอมปุ๊บเราต้องรีบทำทำให้เสร็จเพื่อจะได้ตอบโจทย์ตัวเองแต่จริงๆมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ขอให้มันอยู่บนมือถือเรา เรานึกไอเดียอะไรได้เราก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ วันนี้เราเลยจะพาทำ Rich Menu ที่เป็นภาพกราฟิกแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ใช้บนมือถือเรา ไม่ใช่ว่างานนั้นจะออกมาแบบไหนก็ตามนะ แต่เราสามารถที่จะกำหนดคุณภาพของเราได้ แล้วก็มีทั้งไอเดียมาให้เราได้ดูว่า เอ้ย ถ้ามีรูปแบบนี้เราจะไปทำของเรายังไง จะไป เอ่อ เริ่มยังไงนะครับ นั่นก็คือการทำ Rich Menu แบบใช้แอปพลิเคชันในบางอย่างที่เรียกว่างานศิลปะเข้ามาช่วย นั่นก็คือ Canva บวก Rich Menu จากไอเดียเรานั่นเอง บนมือถือเครื่องเดียวที่เราสามารถทำได้แบบนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ นี่ ถ้าผมคลิกไปอยู่หน้าหนึ่งมันก็ออกมาอีกหน้าหนึ่งนี่ก็คืองานศิลปะกว่าจะได้แต่ละแผ่นออกมานะเดี๋ยวดูนะดูให้หมดเลยนี่นี่ผมเปิดให้หมดเลย ก็จะประมาณนี้นี่อีกที่นี่แน่ กดเข้ามาอีกชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้เห็นนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะออกแบบหรือว่าเราอยากจะดีไซน์ในรูปแบบต่างๆให้มันเป็นหน้าตาแบบไหนนั่นเอง แล้วนะครับ บนความที่เราจะให้มันออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ มันอยู่ที่ไอเดียของเราแล้วก็อยู่ที่วิธีการที่เราอยากจะนำเสนอนั่นเอง อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เราจะไปทำมันยังไงนะครับถ้าคนที่ทำถนัดบนคอมแล้วก็ก็แล้วแต่นะว่าจะใช้จะใช้อะไรยังไงแต่เดี๋ยวผมจะพาเอาไอตัว Canva เนี่ย มาทำ Rich Menu นี่ ปุ๊บมาถึงปุ๊บนะครับเราก็ไปโหลดแอปพลิเคชันมานะหน้าตามก็จะประมาณนี้เลย ตามในมือถือที่เห็นเนี่ยนะเขียนว่า Canva นะพอเรากดเข้าไปคลิกปุ๊บ เราก็ทำการสมัครนะครับโดยเข้าไปสมัครผ่านอะไรก็แล้วแต่จะผ่านอีเมลจะผ่าน Google ก็ได้นะครับพอเราสมัครเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็น หน้าตาของรูปแบบกราฟิกสวยๆนะครับที่เขามีตัวอย่างมี template ออกมาให้เราแล้วเนี่ยเราก็เห็นแล้วเลยว่าเราอยากจะทำรูปแบบหน้าตาแบบไหนแล้วก็เปิดดูเป็นไอเดียนะไม่ว่าจะเป็นโบรชัวร์โลโก้จะทำพวกหน้าปกสื่อโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีออกมาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นไอเดียให้เราได้เห็นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วเรายัง สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขอะไรได้เลย คราวนี้พอเราจะทำ Rich Menu นะครับ เราจะทำแบบภาพใหญ่ก่อน เราก็คลิกเครื่องหมายบวกนี้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บนะครับ เราไปกำหนดนะนี่ตรงนี้ที่เขียนว่ากำหนดขนาดเอง แล้วก็คลิกเข้าไปเลย พอกำหนดขนาดเองเนี่ย มันจะมีความกว้างความสูงนะครับ แล้วก็ขวาสุดเนี่ยมันจะออกเป็นพิกเซลนะครับ ก็คือขนาดในความขนาดของมันเนี่ยมันคือพิกเซลนั่นเอง Rich Menu นะครับ ให้เรายืนพื้นเลยนะครับ ที่เป็นแบบภาพใหญ่เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งหกแปดหก สองพันห้าร้อย นั่นคืออะไรก็คือความกว้างนะครับนะเห็นแล้วก็พิมพ์เลย สองพันห้าร้อย นี่ประมาณนี้ ความสูงเราก็เข้ามาคลิกเลยนะครับ หนึ่งหกแปดหก ย้ำๆเลยนะครับว่าต้องใช้ขนาดเท่านี้นะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาที่เราจะไปเซฟภาพแล้วเราเอาภาพเนี่ยขึ้นไปทำ Rich Menu เนี่ยมันจะไม่ออกตามนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าภาพขนาดมันเกิน หรือมันเล็กไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ได้สัดส่วน แล้วความสวยงามหรือการวาง area มันจะไม่ได้เลยนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะใช้นะ สองพันห้าร้อย คูณ หกแปดหก นะครับ แล้วกดสร้างแผ่นงานของเราขึ้นมาเลย ซึ่งพอเราจะสร้างแผ่นงานนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ต้นแบบ แบบไหน เราก็มาเลือกดูเลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ต้นแบบอะไรที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงโจทย์เราหรือมันตรงความรู้สึกความชอบของเรานะครับ แล้วก็ เลือกแบบนั้นขึ้นมานะครับอ่ะสมมุติว่าผมเลือกแบบไปแล้วนะครับ นี่ผมขอถอยอนุญาตถอยไปก่อนนะ คือผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ นี่คือเมนูหน้าหลักนะ หน้าหลักบนมือถือนะ เราก็จะเห็นแล้วว่ามีรูปแบบอะไรบ้างเนาะใช่ป่ะ อยากจะทำโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ที่หน้าปกนะ มันค่อนข้างเราได้ใช้เลย ได้ใช้แบบ เยอะมาก แต่ ตัวเนี้ยมันช่วยเราเปลี่ยนเวลา ช่วยเราคิดไอเดียได้บนมือถือ ไม่ว่าถ้าสมมติว่าแค่มือถือนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมี iPad หรือว่ามีเอ่อที่เป็นหน้าจอที่มันกว้างไปกว่านี้นะ โอ้โห ยิ่งสบายกว่าเดิมเลยในการที่จะ จัดการที่จะทำภาพทำกราฟิก การวาง layout การวางตำแหน่งนะครับ สีร้อนสีเย็นอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอาไอเดียนั้นมาใช้งานได้เลย คราวนี้งานออกแบบของเรานะครับ ก็มันก็จะมีอยู่มากมายเลยนะว่าเราอยากจะออกแบบงานแบบไหน อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูนะ อย่างสิ่งที่ผมทำเมื่อสักครู่ที่ทำตัวอย่างให้ดูว่า Rich Menu เนี่ย ผมก็มาทำจากตัวนี้เลยแอปนี้เลย ผมก็เอามาแชร์เลยนะ นี่ดูนะครับ ผมทำไว้หลายหน้ามากนะ นี่ก็คือหน้าที่หนึ่ง เวลาที่เราขยับอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราเซฟอะไรไว้อยู่นะ มันจะเซฟ auto ให้เราเก็บเอาไว้ สามารถไปทำงานต่อได้เลย นี่ก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าเราอะทำไม่ได้แบบเฮ้ยต้องรีบทำงาน กราฟิกออกมาให้เสร็จนะครับอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้างานรีบมันก็จะได้งานลวกๆอะเนาะเราก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ลองค่อยๆนึกไอเดียออกมาว่าอยากจะทำอะไรประมาณนี้ อย่างหน้าแรกของผมก็จะเป็นหน้า main นะเพื่อจะได้เข้าว่ามีช่องทางไหนที่เราจะเข้าไปได้บ้างนี่เราก็ไปออกแบบเอาไว้นะครับ เหมือนแบบเมื่อกี้เลยเด้ๆเลยเห็นไหม นี่ก็คือส่วนหนึ่งนี่ก็คือหน้าที่สองหน้าที่สามที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเหมือนกันกับที่เราทำบนมือถืออ่ะเดี๋ยวดูไปดูอีกที นี่อันนี้ก็คือหน้าแรกอ่ะเดี๋ยวผมย้อนวนไปวนมานิดนึงนะ ถอยกลับไปถอยกลับไปถอยกลับไปนี่ นี่ก็คือหน้าแรก ที่เราออกแบบบน Canva นะเสร็จแล้วเราก็เอามาใช้งานเพราะมันจะพอดีเลยขนาดมันจะค่อนข้างแบบเป๊ะมากเลยนะครับแล้วเราก็ดูว่าเราอ่ะอยากจะวางตำแหน่งอะไรตรงไหนยังไงประมาณนี้เห็นไหมครับนี่คือการออกแบบนะเราก็ไปคิดงานไอเดียงานกราฟิกของเราออกมาเลย นี่แน่นี่แน่ประมาณนี้ก็เอาตามที่เราชอบนะเพราะว่าถ้าเป็นงานของเราเองนะครับแล้วเราดีไซน์ของเราเองเนี่ยไม่มีใครมาว่าเราแน่นอนไม่มีใครมาติมาอะไรกับเราแน่นอนแต่ถ้า สมมติว่ามันมีการ จ้างมีคนจ้างให้เราทำกราฟิก สิ่งหนึ่งนะครับผมแชร์เทคนิคอีกนิดนึงให้เลยนะสำหรับคนที่รับงานกราฟิกหรือทำตัว Rich Menu ออกไปให้กับ ร้านค้าต่างๆนะครับหรือว่าทำในองค์กรต่างๆให้เราขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ งานกราฟิกของเราเนี่ย เอาโจทย์ของเขาขึ้นมาเลยว่าเขาอยากจะได้โจทย์อะไร แล้วพอเราทำโจทย์ไปเสร็จปุ๊บเราก็บอกเขาไปเลยนะว่า ใช้การแก้ไขเพียงกี่ครั้ง ในสัญญาที่เราจะทำให้เขานะครับเช่นสมมติว่าเราจะ ทำไว้แค่สามครั้งในการแก้งานนะครับสมมติว่าเขาบอกว่าเขาต้องการหน้าโลโก้ สีนี้โทนนี้นะครับสีร้อนสีเย็นอะไรก็ว่าไปนะแล้วเราก็บอกเขาว่า เราจะแก้งานให้เพียงสามครั้งเท่านั้นถ้าเกินสามครั้งเท่านั้นปุ๊บอาจจะมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเรื่องนี้ขึ้นมาก็ทำให้เขาได้ไปตัดสินใจอะไรได้มากขึ้นเพราะคนที่ไม่ได้ทำงานกราฟิกเขาจะไม่เข้าใจหรอกครับว่างานแก้แม่งโคตรยากเลยยากกว่างานสร้างอีกเพราะว่าเราสร้างเสร็จปุ๊บพอเขาบอกว่าไอ้คนนี้บอกว่าไม่เอาตรงนี้ขอปรับตรงนี้หน่อยได้ไหมได้ไหม ปัญหามันเยอะมาก เลยต้องมีการขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้นะครับว่าเราจะแก้งานให้เขาเพียงกี่ครั้งจากนั้นนะครับเราออกแบบได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เซฟ ตัวไฟล์ภาพนี้เก็บเข้ามาเลยพอไฟล์ภาพนี้เก็บเข้ามานะครับเงื่อนไขของ Rich Menu ก็คือ ห้ามเกินหนึ่งเมก ไฟล์ทุกอันที่เราเซฟเก็บนะครับไม่มีทางเกินหนึ่งเมกแน่นอนแต่ขนาดของมันก็คือ สองพันห้าร้อยคูณหนึ่งหกแปดหก ได้เป๊ะๆตามที่เราต้องการ เราก็เอา ภาพกราฟิกนี้นะครับไปต่อที่ Rich Menu ก็ใช้งานได้เลย ถ้าคนที่แบบเคยผ่านแบบปัญหามาก่อนนะครับก็จะรู้ว่า ไซส์ก็ไม่ได้ ขนาดไฟล์ก็ไม่ได้ไม่รู้จะเอาวิธีการแก้ไขยังไงตรงนี้ก็เลยเอาเทคนิคนี้มาแชร์ให้เพื่อนดูนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวช่วย Canva นะครับในการทำ Rich Menu นั่นเองถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับหรือว่าดูแล้วมันเกิดไอเดียนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะมีเทคนิคแล้วก็จะมีวิธีการต่างๆในการที่จะ ล่นระยะเวลาและเอาไอเดียต่างๆขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ต่อยอดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำงานบนมือถือได้เลย บนพื้นฐานความขี้เกียจเหมือนเดิมนะครับช่องนี้ iton five วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในช่อง iton five ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ